สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับท่ามกลางบรรยากาศ หนาวครับพี่น้องเนาะมื้อนี้หนาวอีหลีครับผมครับมื้อนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หกสิบเจ็ดเด้อครับพี่น้องครับ ครับคลิปนี้ก็มีแนวทางตัวเลขของพ่อบินเดี่ยวมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ โอ้งวดวังหันครับพี่น้องเนาะ เลขพอเฉียดไปเฉียดมาอยู่ครับพี่น้องครับผมเก้าหนึ่งเจ็ด เก้าสองเจ็ด ครับ ตัดเลนก็สิได้อยู่ครับพี่น้องเนาะครับเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง เลขล่างครับผม เลขล่างเด่นสี่หกแปดครับพี่น้องเนาะ ครับสี่หกแปดเด่นล่างของเพิ่นครับน่าสนใจครับผม ครับพ่อบินเดี่ยว เลขนั่งเอากับ หนึ่งมาอยู่ครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่นว่างหนึ่งใบหลักสิบแต่ว่าไปหลักหน่วยครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับหนึ่งหกครับผมเพิ่นจับ อ่าที่ว่าเพิ่นนั่งได้มีหนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดครับผมแล้วก็หนึ่งเก้าครับพี่น้องเนาะถ้าจำบ่ผิด ครับเลขพ่อบินเดี่ยวครับ เอามาเบิ่งไปน้ำกันครับผมในคลิปนี้พอโทรมาสายด่วนครับผมว่าจะมีเลขอ่าชุดพิเศษให้ครับพี่น้องเนาะจังค่อยไปรับชมรับฟังน้ำกัน เป็นแนวทางเสียงโศกเสียงดวงเด้อครับพี่น้องครับพ่อบินเดี่ยว งวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อบินเดี่ยว ครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข อ่าพ่อบินเดี่ยวงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดกันเลยครับ พ่อครับ
ครับผม
ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อบินเดี่ยวครับผม
<laughs> ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับ งวดว่างหันโอ้เสียดายเนาะพ่อเนาะ
<laughs> เออ
เลขบนบ้างให้เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสองเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกล่างมันนั่นครับผมโอ้หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งเก้า
มันยังว่ามันรอดส่วนฟ้องจนได้คือเก่าละหนึ่งหกนะหกหนึ่งอะนะ
หลอดป้องอีหลีเนาะพ่อเนาะ
รอดฟ้องอะยังว่า
เทิงเลขมีที่มาคือกัน แต่ว่าหลอกปองเด้ครับ
เออ
แต่ว่าเอครับผมมื้อนี้พ่อจะให้ชุดใดครับพ่อ
บัดนี้ก็ ไอชุดสามตัวชุดอะไรเนี่ย ที่ว่าแปลมาจากหนองบัวแดงนะ
เลข
ชุดไอ เลขสูตรตั้งแต่สมัยที่แต่พ่อบวชมันอยู่ในกำลังบ่ได้ใส่ไปแค่ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อครับผม ครับอันชุดที่พ่อให้ในคลิปที่ว่าเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสองเจ็ดพวกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า แล้วก็ เด่นล่างสี่หกแปดนี่ มาไปพอเด่นล่างนี่
อันล่างนั่นล้อเท่าป้อมมันมีที่มา
อ๋อครับผม
เนาะ เออมันจังสิเบื้องหลังสิบของเพิ่นมันจะมาเท่าอีท่าใดอีก
ได้ครับผม ครับ
<laughs>
เมียนอยู่พ่อของพ่อมีของพ่อมีหกเด้
เออ
สี่หกแปด
มีมีหกแปดนั่นละ
เลขมีที่มาเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นเร่งเพิ่นอันเพิ่นยืนหนึ่งมา
เพิ่นมา เพิ่นมาหนึ่งบัดเนี่ย
ครับผม
นั่นละสองอันนั่นละเสียว่าประกบกัน
ครับ
เออมันสิได้ลงตัว <laughs> บ่ว่าสิลงตัวบ่งวดนี่นะ
ครับผมของพ่อมีหกครับผมเลขล่าง
<laughs>
สี่หกแปด
แม่นแม่นหลังหกกับแปดนั่นแหละเลขล่างอ่ะ
เด่น ครับ
ของเพิ่นมาหลักสิบก็คืออันมีหนึ่ง
แม่นเพียงแต่ว่ากลับเลขจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ตัวยืนเด้ เออหกก็กับมันก็เฮากลับเฮาติดหมันกับเป็นหกหนึ่งกับแปดหนึ่งส่วนตัวเนาะว่างั้นเนาะ
แม่นครับผม
หัวกระโดดนั่นตัว ก็เลยไปเอาสูตรนั่นมาเพิ่มเติมมาเบิ่งผสมผสานกันแล้วแล้ว
ครับ
แปดนี่ส่วนหน่อยเด้อ
<laughs> แปดดังๆนี่บ่พ่อ
โอ้ยบักกันหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันนี่แล้ว
โอ้ มันก็มาทุกงวดอยู่เนาะพ่อเนาะ
มาแต่ว่าปีที่แล้วมานี่มันพลาดอยู่สี่หางวด
ครับแม่น
อืม หลังๆมานี่มันเข้าทุกงวด
เอางวดนี้ก็ เอาสูตรพ่อที่ว่าได้อยู่หนองบัวแดงเด้อพ่อครับผม
เอ่อเอาสูตรดั้งเดิมสูตรที่พ่อเคยใส่แต่อยู่วัดอยู่ว่าพุ่นพวกไม่ออกจำศีลยันหลายๆพุ่นน่ะ
ครับ ครับผม
เอ๊ะสูตรนี่เฮ็ดมาตั้งแต่เลขเจ็ดตัวพุ่นนี่แหละลูกหล่ะ
โอ้ สมัยพุ่น ครับ
เออสมัยเลขเจ็ดตัวเลยมันบ่หน่อยเด้บ่โดนปีมันบ่หน่อยปีเด้
ครับ ครับผม
อ่าเอาลองเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะป้อมแล้วเนาะ
ครับผม
สิเน้นให้หางเดียวเด้อลองเบิ่งโจะๆแต่ว่าให้หมู่นี่ให้สูตรเต็มไปแล้วก็สิไปวงให้อันเดียว
ครับผม
เออเอา สองตัวบน
ครับ
สี่เอ่อสี่ตัวมาสองตัว
ครับผม
เขียนเลยศูนย์สาม
ศูนย์สาม
หกแปด
หกแปด
อ่าเราจับคู่สองตัวก่อนศูนย์หก
ศูนย์หก
สามหก
สามหก
แปดหก
แปดหก
แปดสาม
แปดสาม
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
วงไปเน้นๆเลยคือสามหกคู่เดียว
สามหกครับผม
เออนี่แหละมันเป็นหน่วยสิบของมันแหละ
ครับ
เอาละที่นี่เป็นสามตัวเด้อบัดนี้
สามตัวบน
สามตัวบนศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
เก้าสามหก
เก้าสามหก
ห้าสามหก
ห้าสามหก
แปดสามหก
แปดสามหก
สี่สามหก
สี่สามหก
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก
วงไปที่สี่สามหกคู่เดียว
ครับผม สี่สามหก
นี่แหละเลขก็จังได้หน่วยสิบมัน หน่วยสิบเนี่ยมันมีอยู่ สามหาหกแต่ว่าหาพอคัดออกไปแล้วเหลืออยู่สามหกคู่เดียว
สามห้าหกนี่สิบหน่วยติครับ
สิบหน่วย
ครับผม สามห้าหกสิบหน่วยครับ แต่ว่าพอคัดแล้วเหลือ
บัดนี้
เหลือหก ครับ
สามหาหกเนี่ยมันได้สิบหน่วยแล้วก็คัดเลขหามันเหลืออยู่สามหกคู่เดียว
ครับ
อ่าแต่ว่ายอดเต็มมันน่ะชุดเต็มมันน่ะมันที่ศูนย์สามหกแปด
ครับผม
เออนั่นแหละคิดว่างวดนี้คือสิเฮ้ยมั่นใจเต็มร้อยวะ
ครับผม <laughs> มันใจเต็มร้อยเด้อครับพี่น้องครับผม
เออ แม่นแม่นแม่น
เลขพอเน้นให้เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะเลขผลบ่หลายหางลองพิจารณาเบิ่ง
เลขเลขวิ่งเลขวิ่งหลักหน่วยคือหกเด้อ
สามหก ครับผม
อืม เน้นหลักให้พร้อม
วิ่ง วิ่งหกนี่พอ
เออวิ่งหกหลักหน่วย
หลักหน่วย
อืม
ถ้ารูดก็คือว่าหาหลักสิบมาใส่กับหกนี่ครับผม
หาหลักเออหลักสิบมาใหญ่หนาวโลด
ครับผม เอาลองเบิ่งครับผม นี่คือเลขสูตรของพอด้วยครับผมมหันกับ เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสองเจ็ดนี่นะครับผมครับเฉียดไปเฉียดมาครับพี่น้องเนาะแล้วว่าล่อเลขล่างก่อนนะครับผม เลขล่างมีที่มาครับผมว่าหันได้หนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่าเลขของพอนี่เลขล่างว่าหันได้
หกกับแปด
สี่หกอ่าหกกับแปดครับผมสี่หกแปดครับผม เดี๋ยวมาให้พอวิเคราะห์ใส่กันครับผม เพิ่นกัด ให้คือเก่านะพ่อเนาะ
ให้คือเก่าให้มาคือเก่าแต่ว่ารออีกจักมือสองมือนี่แหละ
ครับ เอาจนค่อยมาตามครับพ่อท่านอยู่ครับผม
ทันอยู่มั้งเนาะ <laughs>
ครับ เอาน้ำเชี่ยเก่ามาเชี่ยก็สิรบกวนพอบินเดียวสำนีเด้อครับพ่ออากาศหนาวบ่ครับพ่อทั้งพุ่น
ครับผม โอ้กำลังเริ่มเย็นแล้วเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ลมวีๆแล้ว
แม่นอยู่ครับผมอยู่นี่ก็ หนาวแล้วครับพ่อลมมาแล้ว
โอ้
ทั้งพุ่นก็จะมีเขานำครับผม
เหตุการณ์ เออเหตุการณ์อยู่เงี้ยปกติแล้ววะเสาไข่เสาหยังกันแล้ววะ
ครับพ่อดีขึ้นแล้วครับผมครับ
เออดีๆขึ้นลูกหลานดีๆโอ้หวาน
ครับพ่อ เอา อยู่ดีมีแห้งคือกันเด้อครับพ่อ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขพ่อบินเดี่ยวครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็เน้นย้ำให้เม็ดเดียวครับผมสามหก สามหกสี่สามหกครับผม ถ้าเป็นชุดเต็มครับพี่น้องวิ่งบนหกหลักหน่วยเด้อครับผมหลักหน่วย พี่น้องมีหลักสิบแม่นๆ เอามา อ่า ลูดก็ได้ครับผมครับแต่ว่า ฟันไปที่หกหลักหน่วยครับพี่น้องเนาะครับ มาครบสองตัวบนครับผมสี่ตัวครบสองตัวบนศูนย์ สาม หก แปดเด้อครับผมศูนย์ สาม หก แปด สองตัวก็จะมีศูนย์ หก สาม หก แปด หกครับผม แล้วก็ชุดแปด สามแล้วก็ศูนย์ แปดครับ เลขสามตัวบนพอว่างไว้ อ่าเป็นชุดที่ว่าติดสาม หกเท่านั้นเด้อครับพี่น้องเปลี่ยนแต่หลักร้อยศูนย์ สาม หก เก้า สาม หก ห้า สาม หก แปด สาม หก สี่ สาม หกและเจ็ด สาม หกครับผมเน้นสาม หกกับสี่ สาม หกครับพี่น้องเนาะ เอาถ่ายคลิปนี้ ครับเก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยลงเงินไปน้ำกันครับพี่น้องครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ